ฮัลโหล123สวัสดีครับทุกคนนะครับ KunGameAdventurer นะครับ วันนี้เราจะมาทดลองเล่นกับคุณจะมาเล่นเกม demo กันนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Drill Core นะครับ Drill Core แปลว่านักขุดเจาะนะครับจะมาขุดเจาะดวงดาวนะครับ หาทรัพยากร ตัวเกมเป็นแนว Roguelite platform management เหมือนเล่นจบ chapter เราก็จะได้ทรัพยากรมาเนาะ mineral นะครับ ก้อนชีสผมเรียกว่าก้อนชีส เอาก้อนชีสมาอัปเกรด meta มันเก่งขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้เกมเป็นตัว demo เนาะก็น่าจะมีให้เล่นแค่ด่านเดียวนี่แหละนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะว่ามันเล่นยังไงนะครับ ตึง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 มาแล้ว นี่คือแพลตฟอร์มของเรานะครับ แล้วก็เริ่มขุดได้เลยนะครับเอากดขุด ขุดไปแล้ว ฝั่งซ้ายนี่คือทรัพยากรเนาะที่เราจะขุดได้นะครับ พอนี่คือเหมือนเลือด HP ของตัวหลักเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีสัตว์ประหลาดมาตีเรานะครับ ก็ประมาณนั้นเนาะ มีก่อสร้างได้ด้วยนะครับ สร้างที่ผลิตคนนะฮะ สร้างที่ผลิตทรัพยากร Factory แล้วก็ที่ research ไป แล้วก็เราเริ่มขุดเลยแล้วกัน เริ่มขุดแล้วครับ ก็มีคนขุดอยู่2คนเนาะ คนเก็บ1แล้วก็ทหารนะครับ มันใช้ยังไงก็เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะ ขุดได้ แร่ มันเรียกว่าแร่อะไรไม่รู้อะเรียกว่าถ่านแล้วกันเนาะ เหมือนว่าใช้4อันในการแบบว่า เดินเครื่องให้มันขุดลงไปลึกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะชึบชึบอันนี้แร่เขียวได้ใช้ทำอะไรก็ไม่รู้อะกด Q เพื่อเร่งเวลาได้ด้วยนะครับ ก็ มันไม่มีบอกเนาะแร่เขียวใช้ทำอะไร อันนี้ลงหลอมเราหลอมเหล็กมาได้1ก้อน เรียกสีฟ้านี่ว่าเหล็กแล้วกันเนาะเอาไม้เนี่ยเพิ่มมากันนะเพื่อความรวดเร็วในการขุดนะฮะ ผลไม่ได้อะไรวะสีเขียวเนี่ย เป็น research เหรอครับ เทคโนโลยี เอาพิษแล้วกันเนาะครับ แบบว่ายิงติดพิษ แบบแปะ มันจะมาสร้างตรงเนี้ยแต่ว่าเก็บทรัพยากรไว้ก่อนแล้วกัน poison กัน poison กันเอาไว้ข้างบนเลยแล้วกันไหม เดี๋ยวศัตรูมันจะมาจากตรงนี้นะครับ ข้างบน มันก็ ตรงนี้เลยแล้วกัน อันแรก ชึบชึบ machine gun turret 17บล็อกแล้วกันนะครับ กัน311 turret มันอยู่ข้างล่างหน่อย อาจจะไกลหน่อยเนาะ แล้วก็มันอัปเกรดได้ด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะเปลืองทรัพยากรไปหน่อย ก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้มันจะมีจัดตกมานะเนี่ย ถ้าเหมือนมัน เป็นไข่แมลงอะไรอย่างนี้นะครับถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะฟักตัว คือ มาแล้ว พุดพุดพุด โอเค มันน่าจะมีไข่แมลงอยู่ฝั่งตรงเนี้ย ตัวแมลงเนาะ ก็อันนี้คนเราเต็มได้7คนก็ได้อีก2เนาะ คนเก็บอีก1แล้วกัน อย่าปล่อยให้มันฟักครับอย่าปล่อยให้มันฟักนี่เจอแล้วเจอแล้วไข่แมลงเรียกมันก่อนแล้วกัน วันนี้มันจะปล่อยลูกมาฟักตัวนะครับ ต้องตีมันก่อน เร่งเวลาแป๊บ ชึบชึบ กดครับกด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 ไปครับ อันนี้มาแล้วเนาะ กาดเอาไป เอาคนขุดก่อนแล้วกัน ผมมี2ที่เลยเหรอ ชึบ ฮะเอาคนขุดเพิ่มนะครับ ที่เราควรจะสร้าง ที่ยิงเพิ่มหรือเปล่านะแต่ว่ามันโคตรจะแพงเลยครับ6เหล็ก เพื่อ ขุดไปเรื่อยๆก่อนโอเค แบบนี้น่าจะมีเหมือนตัว บัฟรูให้มันแข็งขึ้นเนาะสักที่หนึ่งอะ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันรอมาขุดไปแล้วกันครับ สร้างเพิ่มได้แต่ว่าก็ไม่มีอะไรมากถึงขนาดนะ อันนี้เป็น research นะครับ Worker Resistance เพิ่มเลือดของคนงานเพิ่ม speed คนงาน Mining Speed ก็น่าสนใจ อันนี้ประมาณนั้นเดี๋ยวต้องเก็บเงินก่อน คนก็เอาเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับเต็ม7แล้ว เฮ้ย นี่ก่อน นี่ไงตัวโล่มันนะครับ ขุดขุด ขุด ขุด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  โอเคมีฐานเพิ่มเอ้ย อันนี้คือ ไม่ปลอดภัยครับตอนกลางคืนแล้วนะฮะ ทุกคนหลบไปข้างบนนะครับเราจะมีแมลงมาครับมีแมง มีทั้งบนทั้งล่างเนาะ ชึบ ลงมาข้างล่างก่อนเป็นหนอนยักษ์นะครับ ชึบ แต่ข้างบนก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกันโอเค ยิงเข้าไปแล้ว ทำไมไม่โดนวะ กาโคตร แล้วก็ติดพิษมันก็จะตายหรือเปล่านะ หรือว่าเราควรจะ machine กันอีกสักหนึ่งรอบ7หน่วย อัปเกรดเราได้อะไรเพิ่มอ่ะ Shooting Speed เนาะ speed หมดเลยโอเค ระยะมันก็เท่าเดิมอ่ะ มันจะไม่ค่อยดีเอานะตรงฝั่งซ้ายเนี่ย จะ โอ้โหมันไม่ดีแล้วครับ ยิงช้าไปหน่อย มันขายทิ้งได้ไหมมันจะเสียไปหนึ่งโอเค มันต้องมาใส่เพิ่มมาแล้วฝั่งนี้ มันยังมีเหรอ ถ้าเราฆ่าหมดแล้วก็เหมือนเป็นเริ่มวันใหม่ชุบชุบชุบตรงนี้เนาะแล้วก็รอถึงรอบ มันก็จะกลางคืนขึ้นมาอีกหนึ่งรอบอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือแร่ชีสก้อนใหญ่ แต่เขาไม่บอกนะว่า แต่ละชนิดของก้อนหินเนี่ยมัน ขุดยากขุดง่ายต่างกันยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันครับ Restore the core durability 150วันนี้ Active Daytime อ๋ออันนี้น่าสนใจนะ Collect อันนี้แล้วกันครับแบบว่าเปิดแมป ต้องสร้างก่อนอะ Block Develop ก็มีแค่2ช่องนะครับก็คือ เราสามารถ ทำแบบนี้ก็ได้นะฮะคือ เปิดแมป แบบ มาเล่นผมกันแล้วอ่าฮะ อันนี้ Active Night Time โอเคน่าสนใจ อันนี้แล้วกัน อันนี้เหมือนเป็นว่าส่งโดรนไปตีศัตรูข้างบนอะไรอย่างนี้นะครับก็ ใช้ได้แค่ตอนกลางคืนเนาะ โอ้ยมันมาอีกแล้วนะครับมันบุกเข้ามาแล้วครับตรงนี้ มันต้องอยู่ข้างล่างสักที่เลยนะครับตัว รังมันเนี่ยเจอแล้ว โอเคผมว่าเราเพิ่ม Research Mining Speed น่าจะได้แล้ว เย้ยเราต้องเก็บเงินไว้ด้วยนี่หว่าเนี่ย เดี๋ยวเก็บเงินไว้สัก4แล้วก็สีแดงด้วยเหรอ สีแดงเดี๋ยวเรารอคนมาเก็บตรงนี้ก็น่าจะได้โอเค โอ้เต็มไปหมดเลย ชึบชึบชึบอันนี้สีนี้คือขุดไม่ได้นะครับ แกนสไมล์ขุดไม่ได้หรอ ขุดจากฝั่งนี้ไปแล้วกันเนาะยังเหลือเยอะอยู่ สีแดงน่าจะเก็บเข้าไปแล้วโอเค ใกล้กลางคืนแล้วอ่ะ สี่ไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวเขาต้องรอเขามาเก็บตรงนี้
This mine dust is doing a number on my lungs.
ไม่เห็นเว้ย ชึบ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 ไม่รู้ว่าไอ้ ก้อนที่มาเมื่อกี้มาจากไหนนะครับ น่าจะข้างล่างหรือเปล่า
Let's get digging.
ขุดขุดขุดไปครับขุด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  มีขุดอันนี้ด้วยนะครับ research เพิ่มโอเค เอาละจะมาอีกแล้วนะ ชึบ กลับดีกว่า คนกลับ
Time to retreat! Everyone back to base! I'll find it.
เหมือนคนขุดเยอะเกินไปแบบว่า มันไม่มีคนเก็บแร่ป่ะทุกคน แร่เต็มพื้นนะครับตอนนี้ ชึบมาแล้วเนาะข้างบนก็มาแล้ว แต่เรามีอันนี้แล้วน่าจะดีขึ้นนะครับฝั่งซ้ายนี่เนาะ พอเราน่าจะไม่เริ่มพัง พอเราเริ่มจะไม่พังผมว่า อันนี้ส่งโดรนไปครับส่งโดรน ยังไม่หมดว่ะมากี่รอบแล้วเนี่ย ชิว หมดแล้วนะโอเค
Another opportunity to mine for profit.
งั้นเดี๋ยวเรา ฝั่งนี้มันไม่น่ามีอะไรละเดี๋ยวฝั่งนี้ ต้องขุดไปข้างล่างว่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่าตรงนี้เป็นอะไรไม่อยากขุดอย่างนี้น่าจะ มันน่าจะขุดนานนะครับใช่ไหมมันเป็นก้อนหินอะ ชุบชุบชุบคนขนนี่ก็นานเหลือเกินครับแบบว่า น่าที่สื่อ speed ได้นี่หว่าwalker speed จัดไป เพื่อความเร็ว น่าจะต้องขุดจริงๆซะด้วย ชึบชึบชึบอันนี้ช่วยกันขุดนะฮะ อ่าฮะ ชึบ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 เอามานี่ Research Mini Drill Launcher Machine Gun Active Night Time Unleash Barrett อ่าฮะอันนี้น่าจะศัตรูเลือดเยอะเนาะค่อยๆยิงเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะ อันนี้ช่วยเราขุดเร็วขึ้นน่าจะดีเหมือนกัน ชึบ ถ้าขุดเร็วขึ้นอาจจะ อะไรเนี่ย สองก้อนเหล็ก ไม่พอแล้วรอไปก่อน โอเค งั้นเราเอาตัวแบบ ขุดเจาะ mini drill มาละกันนะฮะ ชึบชึบ เดี๋ยว ส่งหุ่นไปครับ ส่งหุ่นไป ปัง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 น่าจะขุดเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ โอเค โอเคเยอะเลยครับตรงนี้ ชึบชึบ เดี๋ยวยังไม่ได้ดูว่าฝั่งนี้มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวต้องขุดละตรงนี้น่าจะตันละ มาแล้วมันส่งเข้ามาแล้วครับ ไปนะฮะ ก่อนที่มันจะฟักตัว สร้างขยายได้ด้วยเนาะ อยากได้ ว่าแค่นี้ก็น่าจะพอนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเรามีตัวแบบว่าปล่อยโดรนด้วย เดี๋ยวใช้พวกอัปเดตพวกนี้ก่อนแล้วกัน ก็พวกนี้ไม่แน่ใจว่าต้องอัพไหม ขั้นต่อไปต้องใช้แลบ2แลบเนาะก็คือต้องสร้างเพิ่มนะครับ แต่ว่าเรามาสร้างแบบว่า ตัว Factory ก่อนแล้วกัน มันจะทำให้เราได้ทรัพยากรเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้นะ ฮะ Rocket Turret แล้ว Explosive Rocket Effective Against Rank Long Range Target แล้วฮะ อันนี้คือเราน่าจะขุดเร็วขึ้นใช่ไหมประมาณ อันนี้ Active ได้แสดงว่าต้องใช้สล็อตเนาะ อันนี้เลยแล้วกันผมว่า มันน่าจะสร้างตรงนี้แหละ Explosive Type นะฮะโอเค ชึบชึบ กลางคืนแหละเดี๋ยวต้องสักพักน่าจะต้องขนส่งคนกลับไปอะไรอย่างเงี้ยนะ5แล้วว่ะ สร้างได้ไหม Explosive Type จัดไปฮะ ทุกคนครับกลับครับขึ้นบกครับทุกคน
All units retreat!
ชื่ อ
Night is upon us! Get to safety!
ชื่อ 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 มาแล้ว มาแล้วนะบุกจากทางนี้นะฮะ ศัตรูยังไม่โผล่ขึ้นมาข้างบนนะครับตัวมีตัวใหญ่ละตัวนี้ วันที่3มันค่อยโหดขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวส่งโดรน อันนี้ก็ไกลอยู่สุดขอบนะ ได้ผล ดีนะครับ ส่งโดรนไป ปะแปะปะแปะปะแปะ ปะแปะปะแปะปะแปะ แล้วก็โดรนนี่มัน ระเบิดได้ด้วย เนี่ยโคตรแรง
Let's get to it.
โคตรแรง บอกเลยนะ ตรงนี้เหรอโอ้ตรงนี้ก็ได้เยอะนะครับเอาตรงนี้ก่อนกัน ไปเลยคนนักขุด ชึบ
Let's show them profit.
เราได้เหล็กมาน่าจะครบ4แล้วเนาะน่าจะทำขั้นต่อไปได้แล้วนะครับ เดี๋ยวทำ barrack แล้วก็เพิ่มคนสักหนึ่งคนแล้วกันเนาะ อยากได้คนเก็บของเพิ่มไหมมันอยู่ตรงพื้นเยอะไปหน่อย โอเคผมว่าสร้างได้แล้ว barrack เพิ่ม โอเค ใช้หนึ่งเนาะ เราคนเก็บแบบ เราเลือกไม่ได้ว่าเขาจะให้ว่าจะหยิบอะไรเนาะเขามันเลือกเองอะ เดี๋ยว คนขุดหมดแล้วไม่มีอะไรให้ขุดแล้วนะครับเนี่ย โอเคไม่ต้องขุดก็ได้นะครับตรงนี้น่าจะหมดแล้วแบบหมดจริงจัง คนเก็บของครับ ก่อนที่เราจะไปชั้นถัดไปเนาะ น่าจะมีแค่3ชั้น50 150ประมาณนี้ลงไปทีละ50ขอคนเก็บของเพิ่ม น่าจะต้องอีกสักวันหนึ่งนะครับถึงจะ เก็บได้ประมาณนั้นเนาะ
Night is falling, team. Let the transportation commence.
ชุบ นี้แหละครับ ทุกคนกลับขึ้นบกครับ
Time to retreat. Return to the platform immediately.
โอเค ไหน มาแล้วนะฮะ ข้างล่างน่าจะหมดละ วันพรุ่งนี้น่าจะเก็บหมดนะผมว่า มาแล้ว ยิงก็ไม่โดนนัดแรกเนาะ เอ้ยโดนไปยิงซะ โดนโง่ อีกหนึ่งคนผมว่าต้องเอากาดแล้วมั้ง ใส่ไปสร้างมาก่อนแล้วกันนะครับว่ามันเต็มนะ10คน บาแรกที่สร้างมามันได้ผลแค่นี้แหละครับ ชึบชึบชึบ
Morning call. Return to the mines.
ชึบ แล้วก็ เราสามารถกดได้เลยนะครับ แล้วก็ มันจะรอไป
Attention, team. Drilling will commence next morning.
วันพรุ่ง นี้นะครับแล้วก็จะหมดละ ต้องรอพรุ่งนี้ชื่อ ก็เดี๋ยวเราสร้าง Factory เพิ่มแล้วกันนะ Factory เพิ่มเพื่อความเร็วในการ ผลิตทรัพยากรนะครับไปอ๋อยิงเร็วขึ้น100เท่าก็คือ2เท่าแล้วฮะ CL Resort in Current Level ก็น่าสนใจนะครับเนี่ยแต่ว่า Daytime เรามีเยอะแล้วสิเอา Night Time ไหม นี่แล้วกันความสล็อตมันหมดแล้วนะครับ ใช้อะไร อันนี้คือ Turret Booster นี่ถือเป็น Turret เปล่าวะ Cannon ไม่แน่ใจ เราเร่งเวลาได้ปะ
Time to retreat! Everyone back to base!
อาจจะต้องรอเวลาอย่างเดียวถ้าเรา retreat ก็คือเรียกเร็วได้นะครับ โอเค แล้วมีตัวใหม่แหละ มันค่อนข้างจะเคลื่อนที่เร็วนะครับโอ้เอื้อเอื้อเอื้อ โดรนไปจัดการมันครับ ก็เดี๋ยวลองดูไหม speed มันตายหมดเลยว่ะไม่ถึงขั้น ไม่ต้องถึงมือผมนะเนี่ย มันกี่วิ ลองดูแล้วกันนะ อ๋อต้องเลือกด้วยว่าจะใช้ฝั่งไหนโอเคฝั่งนี้แล้วกัน อ๋อเลือกฝั่งได้นะครับ คุณโดรนขึ้นไปยิง
The sun rises.
โอเคเราขุด ลึกขึ้นไปแล้วครับ
Begin your work shift.
ขุดเข้าไป ชึบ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 
Let's get digging.
ไปสองแล้วกันนะ โอเค ถ้าเราตรงนี้น่าจะได้นะ แล้วก็ถ้าเราชั้นลึกขึ้นเรื่อยเราก็จะมีที่สร้างขึ้นเนาะ Active Data ไม่ได้ Restore Core ปุ๊บปุ๊บ Active Night Time มันหมดแล้วนะครับ งั้นเพิ่มเลือด140นี้แล้วกันเนาะ โอเค เราใช้อะไรเดี๋ยว พิษไหมก็แบบพิษข้างบนนะครับ น่าจะได้ แต่ว่าไม่มีทรัพยากรเอาไว้ก่อนละกันเนาะ
Lead the way to the minerals.
มาอีกแล้วข้างล่างก็น่าจะมีนะผมว่า สั่งเลยแล้วกัน อันเวลามาซะเลยนะครับ
Clocking in.
แล้วไปตรงไหนต่อได้ เราต้องขุดไปเรื่อยๆแล้วกัน ชึบชึบเราคิดมาใส่สักตรงนี้สักหนึ่งที่แล้วกันนะครับ ชึบอันนี้น่าจะ เดี๋ยวว่าเขาจะเดินมาหากันทางลัดแล้วกันนะครับ มาแล้ว
The night is upon us!
สัก ครู่
Digging duty, here I come.
คนขึ้นข้างบน
Time to retreat! Return to the platform immediately!
มาแล้วนะ ดูซิว่าข้างบนมัน ได้ไหม ศัตรูน่าจะเหมือน อยู่ข้างล่างเนาะ หนอนน่าจะเหมือนเดิม ส่งไปแล้ว ขึ้นไปสูงเลยนะครับนี่ ชึบชึบติดพิษซะ โอเคน่าจะไม่ต้องใช้อะไรมากน่าจะตายง่ายนะครับ ชึบชึบชึบ ตายซะสิ ยิงเร็วเลย ส่งคนต้นไป โอเคอันนี้โดนจะตายแล้วครับตอนนี้ โอเคดีดียังไหวอยู่นะครับยังไม่เสียเลือดอะไร ว่าแต่ตัวที่มันใส่เพิ่มเลือดนี่คืออะไร6กับ2เนาะ หินแดงน่าจะไม่ค่อยได้ละเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น Factory หินแดงแล้วกัน ชึบชึบชึบ จัดไปครับให้ ปัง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 รัว
Another day, another opportunity to mine for profit.
ๆตรงนี้แหละครับโอเค เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าชั้นไหนได้
The bigger the mineral, the bigger the bonus.
โอ้ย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 มันตายแล้วครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย รู้ว่าอาจจะต้อง ตายพอดีเลยนะครับ เพิ่มนะครับอาจจะต้อง reset พวกแบบว่า damage มันกล้าโอเค อะไรวะเนี่ย เครื่องหมายนี้มันหมายความว่าอย่างไร ตัวอ๋อ ไฟไหม้แล้วฮะตอนนี้ โอ้ยมีตายด้วย อาจจะต้องเพิ่มเลือดให้เขาเหรอ ตายเพราะอะไร อ๋อมันปล่อยลาวามาได้นะครับแล้วก็ตาย2ตัว แย่ที่สุด โอเค อ๋อ ไม่ไปตียังไงวะนั่นอ่ะ มันขุดได้พังก็ ค่อนข้างจะไม่คุ้มเลยนะครับพี่ ไปไป อาจจะต้อง เลี่ยงไปเหรอหรือยังไง โอเคแตกพอดีเนาะ
Night is falling, team.
เราขุดแบบนี้ไม่ได้มันขุดลงได้อย่างเดียวงั้นก็ ตรงนี้เป็นไงครับ เฮ้ยกลับขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคน
Return to the platform immediately.
โอเคขึ้นบน โอเคมาแล้วนะครับ ส่งหุ่นโจรไป สีแดงน่าจะพอละสีน้ำเป็นเหล็กบ้างนะ ชึบชึบชึบ โอเค เริ่มมาเยอะนะครับเนี่ย ต้องอาจจะ ต้องสร้างเพิ่มซะแล้วเซ โอ้ลืม
Miner on the field, what's the plan?
ระเบิด ระเบิด ตายไม่หมดแฮะ ถึงขอบพอดีนะครับ อาจจะต้องอะไรวะ อัปเกรดใช่ไหม speed เอ speed นะครับ โคตรจะเบา
The sun rises. Begin your work shifts.
ป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ ฝั่งนี้ล่ะต้องขุดไหมอาจจะต้องขุดนะครับ โอเคได้อยู่ เริ่มได้ทรัพยากรเยอะเลยนะตอนนี้ เราก็ส่งนักขุดเข้าไปขุดมันทิ้งไง ไม่เสียเลือดด้วยนะครับ ชิวเร ชิวเร ชิวเรแบบนี้
Miner reporting for duty. Ready to dig.
ชิวน่าจะประมาณว่าไม่ปล่อยให้มันผ่านไปข้างล่างเนาะเอาไว้ก่อนแล้วกัน อีกแล้วเหรอนั่นนะเนี่ย ทหารเราอาจจะตายได้นะครับนี่ ตัวนี้เนาะ ก็ต้องขุดเลยนะ Periodic Shot Laser as Underground Monster จะ ยิงศัตรูที่อยู่ข้างล่างนะครับได้ อันนี้น่ายิงขึ้นไปข้างบนเป็น Building Shot Underground น่าสนใจ Shot Underground มันต้องมีการชาร์จเกิดขึ้นด้วย Tesla Coil โอเค
Where's the guard? I need help.
ปัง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 
Rocks and minerals beware.
โอเคตายแล้วไม่มีใครตายนะครับ อ๋ออันนี้ ศัตรูเลือดเต็มเหรอเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะ ศัตรูเลือดเต็ม มันใช้เหล็ก5นะครับหมดเลย ไม่มีเหล็กอะ ยากจน แต่ไปสิ ทุกคนกลับขึ้นบน
Time to retreat. Return to the platform immediately.
จริงๆไม่ต้องรีบเรียกก็ได้มั้งแบบว่า หนอนมันไม่มากินเราตอนนั้นนะครับ ก็ ชึบไปก่อนแล้วกัน ส่งโดรนแปรวิ่งตัวใหม่ มันเดินเฉียงด้วยว่ะ ชึบเดี๋ยวรอดูก่อนว่า ถึงระยะหรือยังนะครับ ถึงระยะก็เพิ่มความเร็วครับ เพื่อคอยผม ไปแล้ว ข้างบนข้างล่าง เร็วเข้าไปอีกนะครับ เริ่มไม่ดีแล้วครับตอนนี้ ชึบ โดนยิงรัวๆอันนี้ยิงรัวด้วย หุ่นยนต์เอาไป โอเค โอ้ย โอ้ยเยอะเลยครับ เหลือ 1 2 3 4 4หลอดละ เหลือเลือด 80% โอเค แต่ว่านะมันก็เริ่มจะนานนะครับ เดี๋ยวลองกันเป็นท่อนดูแล้วกันนะ จึ๊บแล้วมันก็จะระเบิดนะครับเนี่ย แต่ว่าเนื้อเรื่องเป็นอะไรยังแต่เนื้อเรื่องเป็นยังไงยังเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยไปดูตอน เกมมันเต็มมันออกกันเองแล้วกันนะครับ ว่า เกมมันเรียนเสร็จไม่อยากเล่นแต่เรื่องมากนะครับ Mission Fail นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราได้ก็คือ 9 วัน Earn EXP 377 EXP เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราได้ก้อนชีสมา 17 ก้อน ก็ดี ถือว่าดี อัปเกรดได้ใช่ไหมอ่าฮะ กาดจะทำงานตอนกลางคืนนะครับ ก็คือเขาจะยิง monster ได้ด้วยเนาะ โอเค Research Expansion ก็มี Research เพิ่มมากขึ้น โอเคเนาะ แต่ว่านะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ วันหน้าๆนะครับ กดครับผม ถ้าใครสนใจเกมนี้ก็ไปกด demo มาลองเล่นกันได้ใน Steam ครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับทุกคนกอสครับผม Bye ครับ